หันทะ มะยัง ระตะนัตตะยัปปะณามคาถาโย เจวะ สังเวคะปะริกิตตะปาฐัญจะ ภะณามะ เส
พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพ โยจันตสุทธพระญาณโรจโน พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โลกาสาปาปูปกิเลสธาตโก เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปทีโปวิยาตาสสะทุโน พระธรรมของพระศาสดา สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป โยมาคปากามาตเพทพินนโก จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตโรโยจตถาตทีปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น วันทามิธัมมังอามาทะเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเขตาพยาติเกตสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยทิทะสันโตสุขตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด โลระปะหีโนอริโยสุเมธโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังอหมาทะเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวะเมกันตาภิปูชเนยกัง วาทุทยังวันทยตาภิสังขตัง บุญยังมยายังมะมะสาภุปัทวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวะสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัย อันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัทวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น